ที่เห็นได้ด้วยตาสัมผัสได้ด้วยตัว แต่สิ่งเหล่านี้ปรากฏไม่มีใครเนี่ย เอามาพูดถึงไม่มีใครเนี่ยนะ จะจดจำว่าเอ๊ะสาเหตุที่ยิ่งลักษณ์ไม่ทำงานทักษิณสมชายคุณสมัครไม่ทำงานมันไม่ใช่หรอกครับเขาทำงาน เขาทำเต็มที่มีคนถามผมด้วยเอ๊ะ ถ้าเผื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยเราแย่งชิงอำนาจรัฐมันอยู่บนมือได้ เอามาแล้วได้ทำได้เกิดประโยชน์อะไรต่อพี่น้องประชาชนบ้าง นี่ไม่ทำอะไรเลยผมบอกว่าอำนาจรัฐนั่นส่วนหนึ่งนะ รัฐบาลได้มาก็จริงอยู่จากการเลือกของพี่น้องประชาชน แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวขับเคลื่อนเนี่ยคือข้าราชการ เมื่อรัฐบาลสั่งการและข้าราชการไม่ทำนั่นก็คือเหมือนกับว่า ธุรกิจเนี่ย
โอ้นะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับรู้สึกสัญญาณทางคุณ อาคมนะครับจะหายไปแป๊บหนึ่งผมเรียกท่านใหม่นะครับแป๊บหนึ่ง <coughs> ก็ จะเป็นปกติอย่างนี้นะครับ เวลาที่ นะครับสัญญาณมันอ่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเรียกท่านไปทีหนึ่ง โอเคนะครับ ครับ
นะคุณเพียงเด่นนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงว่า รัฐบาลถูกการต่อต้านขัดขวางขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะเรื่องที่พี่น้องประชาชนสมควรที่จะเห็นใจและเข้าใจว่าเขาไม่ใช่ไม่ทำเขาทำ นะฮะแต่ว่าไม่สำเร็จเขาก็ยังดันทุรังเนี่ย นะไม่ยอมเนี่ยรับเสนอเงื่อนไขเนี่ย ของฝ่ายโจรคือให้ลาออกเนี่ย
ครับ
ถ้าถึงกับประกาศว่า เนี่ย จะยอมตายคาสนามประชาธิปไตย และสุดท้ายยังไงฮะ ก็ถูกยึดอำนาจอีกทำการรัฐประหาร ไอ้รัฐประหารเนี่ยนะฮะขอให้เข้าใจไว้อย่างนึง คือการปล้นชิงอำนาจเนี่ยของคนไทยทั้งแผ่นดินนะ ไอ้คนที่ด่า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 เนี่ย ไปเลือกเขามาทำงานแล้วเขาทำงานไม่ได้จนกระทั่งถูกล้ม ถูกยึดอำนาจ พี่น้องประชาชน ได้ออกมาขัดขวางหรือต่อต้าน อย่าไปเที่ยวด่าอย่างเดียวนะไม่ดีผมพูดจริงๆนะ พูดด้วยความปรารถนา พูดด้วย ใจเป็นกลางเนี่ยด้วยความรักเนี่ยนะฮะ ในทุกกลุ่มทุกเหล่า ทุกประเทศที่พี่น้องคนไทยเนี่ย ฝ่ายประชาธิปไตย เอาอย่างนี้แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อนะว่าไม่มีใครออกมาต่อสู้เนี่ยโดยหวังตอบแทนจากการเยียวยา นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดชัดเจนอย่างนี้แล้วยังมีการด่าทอหรือมีการโจมตีเนี่ย ผมฟังคลิปหนึ่งด้วยความไม่สบายใจ
ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามนิดหนึ่ง
ครับ
ผมจะพูดถึงในฐานะมิตร ร่วมต่อสู้ดีกว่านะ อาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ อาจจะ รู้เท่าไม่ถึงการ ก็ไม่เป็นไร วันนี้ไม่ได้เป็นการมุ่งโจมตีเป็นการที่ ติเตือนเป็นการติเพื่อก่อ นะฮะ ไอการที่ออกมาเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของคุณทักษิณเป็นตัวแทนของคุณแอนตี้เป็นตัวแทน ของนปชเนี่ยออกมาตั้งคำถามใส่ how to ผมคิดว่ามันจริงๆแล้วเนี่ย คุณขาดการเรียนรู้นะ คุณจะเป็นตัวแทนของใครก็ตามเนี่ยคุณต้องมีความใกล้ชิดเข้าใจเนี่ยจนกระทั่งเจ้าตัวเนี่ยอย่างคุณทักษิณอย่างคุณแอนตี้ ไว้วางใจและมอบให้คุณเนี่ยเป็นตัวแทนออกมาพูด คุณจะต้องมีหนังสือรับมอบอำนาจนี่ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า power and attorney ถ้าคุณอยู่ออสเตรเลียเนี่ยคุณออกมาเป็นตัวแทนโดยคุณไม่ได้รับ นะฮะ มอบหมายอำนาจจากคนคนนั้น คุณก็จะพูด ในฐานะส่วนตัวของคุณเอง ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลย แล้วถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะฟ้องร้องคุณคุณก็จะมีความผิดนะ ในฐานที่คุณอ้างอิง แล้วก็ โกหกประชาชนว่าคุณเป็นตัวแทนเขาโดยที่เขาไม่ได้ยินยอมพร้อมใจ ไม่ถูกนะฮะไม่ถูกผมอยากจะให้พี่น้องเนี่ยที่ร่วมต่อสู้ทุกคน ได้เข้าอกเข้าใจด้วยความปรารถนาดี ในส่วนของ How to ก็เหมือนกัน ยืนยันอย่างหนักแน่นเนี่ยไม่ได้โจมตีแต่สิ่งที่คุณพูดทั้งหมดนี่คือการโจมตี นะฮะ คุณต้องพูดด้วยความเข้าใจคุณต้องพูดด้วย สาระอันเกิดประโยชน์ต่อผู้ฟังนะฮะ คุณจะต้องพูดโดยไม่ให้เกิดความแตกแยกขึ้นนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้ฟังนะคือผมฟังตั้งแต่ตอนแรกนี่ว่าเป็น แทนเนี่ยผมก็เลิกแล้วเพราะว่า นั่นแสดงว่าคุณจัดรายการโดย ไม่มีความเข้าใจ นะฮะในเรื่องของต่อสู้ก็ดีไม่เข้าใจมาตั้งในเรื่องของกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะฮะแนะนำไปศึกษาให้ดีก่อน เพราะไอ้การพูดของคุณนะทุกๆคำพูดนะมันมีคนนะฮะมันบันทึกเป็นหลักฐาน ผมถามหน่อยฮะแล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อตัวคุณเองนะ ไม่เกิดนะฮะไม่เกิด คุณเพียงเด่นนะฮะผมคงจะพูดได้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ส่วนจะให้ลงลึกถึงรายละเอียดนี่ ผมกลัวว่ามันอาจจะเกิดเป็นประเด็นขัดแย้งขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เราคุยกันพอให้เกิดความเข้าใจ
ครับ
นะครับ
ก็เราไม่มีเจตนาที่จะ pinpoint หรือว่าชี้นิ้วไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่า นะครับจะเป็นการละลาบละล้วงจนเกินเสียมิตรไปนะครับก็ถือว่าพวกเราทุกคนที่ต่อสู้กันมานี่ก็เห็นหน้าเห็นตากันมาตลอด และผมก็คิดว่าในความคิดนั้นถึงจะมีบางส่วนที่ต้องติติงกันแต่หลายส่วนเราก็เห็นว่าก็เป็นประโยชน์นะครับอย่าง how to นี่เรื่องน้ำมันนี่ผมยกนิ้วสนับสนุนเต็มที่นะครับเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเรื่องการต่อสู้ในเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจ แล้วก็ผลักดันให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะครับ ช่วยกันขณะที่สู้ทางการเมืองก็ให้มีมิติทางเศรษฐกิจมีมิติวัฒนธรรมเข้าไปด้วยเนี่ยก็เห็นด้วยกันทฤษฎีเนี่ย แต่ว่าถึงตอนที่ตอนมาทำกันเนี่ยนะตอนจะทำกันเนี่ยวันนี้คำถามสำคัญคือว่าศัตรูเราจริงๆมันคือใคร ไอ้คนที่มันทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายทำให้มิตรเราเนี่ยต้องขัดใจกันนะครับทำให้สิ่งที่ควรทำไม่ก็ทำให้เกิดไม่ได้บ้านเมืองควรจะเป็นนิติรัฐก็กลายเป็นเมืองที่กฎหมายกลายเป็นเหมือนเศษกระดาษนะครับ นะเพราะทั้งหมดที่มันเลวร้ายที่เกิดขึ้นเราก็ต้องไล่ไปที่ต้นเหตุต้นตอมันนะครับพฤติกรรมของคนที่มันเบี่ยงเบนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นหลักการที่เอาควรจะใช้ก็ใช้ไม่ได้ถูกบิดเบือนไปหมดเนี่ยใครกันแน่คือตัวศัตรูของประชาชนแล้ววันนี้หน้าที่ของเราเนี่ยนะครับจะทำยังไงกับขบวนของประชาธิปไตยที่น่าจะพอเอามารวมกันได้เพื่อเป็นพลังที่ไปสู้กับพลังเผด็จการเนี่ย แล้วสิ่งที่เราทำก็น่าจะต้องมาถามตัวเองเหมือนกันว่า เราทำเพื่ออะไรแน่ แล้วสิ่งที่พูดสิ่งที่ทำนั่นน่ะมันเกิดผลอะไรแน่นะครับอันนี้ก็จะต้องเป็นคำถามที่ให้พี่น้องที่เป็นผู้รับสารเนี่ยก็ต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันนะคนที่ออกมาพูดอย่างผมเองก็ไม่ต้องมาเชื่อผมนะครับผมบอกแล้วรายการเราที่ชวนคิดชวนคุยคุณอาคมท่านก็บอกว่าที่เราพูดไปเนี่ยก็เอาไปพิจารณานะพี่น้องอาจจะเห็นต่างกันได้บ้างอะไรบ้างแล้วแต่แล้วเราก็ใส่ไปตามนะประสบการณ์ตามเจตนารมณ์ที่ดีแล้วก็ยังอยากจะสงวนมิตรเอาไว้นะครับ ก็คุณอาคมครับก็ต้องขอบคุณที่คุณอาคมกล้าเปลืองตัวนะครับที่อย่างน้อยก็ได้กล่าวถึงเอ่ยชื่อนะครับ
ครับฮะ คือผมพูดเนี่ยพูดด้วยเจตนาดีนะไม่ว่าจะเป็น
ครับ
how to ไม่ว่าจะเป็น all in ไม่ว่าจะเป็นคุณสะพ้ายหรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย ผมถือว่าเราเป็น พี่น้องครอบครัวเดียวกันฝ่ายประชาธิปไตยอย่างนั้น ทีนี้คุณเพียงดินต้องมาตั้งต้นตรงนี้ผู้ที่บอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องพลังงาน
ครับ
แล้วก็ออกมาโยนว่าคุณทักษิณปกปิด
โอ้
ในเรื่องน้ำมันในเรื่องแก๊ส
ครับ
ผมถามนิดนึงนะ คุณชาติชายขึ้นมาเป็นรัฐบาล ประกาศเลยว่าเราพบแหล่งแก๊สเนี่ยอยู่ตรงระหว่างกึ่งกลาง ทะเลเนี่ยระหว่างมาเลเซียกับไทยใช่ไหม
ครับ
นั่นมันเป็นเรื่องกี่ปีมาแล้วนะครับคุณชาติชายถึงกับประกาศว่ามันมีเยอะพอเนี่ยถึงขั้นที่เป็นประกาศเป็น เชิงธุรกิจเขาว่าอย่างนั้นภาษาการเมืองเยอะพอที่จะเป็นเชิงธุรกิจนะฮะนั่นคือขายเอากำไรเข้าประเทศได้ ป่านี้มันล่วงเลยมากี่ปีแล้วสมัยรัฐบาลชาติชายมัน30 ปีมาแล้วนะครับ เรามีข้อตกลงกันระหว่างประเทศไทยกับมาเล นะครับ ว่าให้เขาดูดไป3 ปีแล้วอีก3 ปีก็เป็น สิทธิ์ของเรา นะฮะก็ไม่รู้ว่าหลักคิดแบบนี้เนี่ยนะมันเกิดขึ้นได้ แทนที่จะเอาขึ้นมาแล้วผลประโยชน์หารสอง ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่โอเค มาเลเนี่ยเขาต่อท่อแก๊สท่อบ้าบอคอแตกท่ออะไรสูบเนี่ยไปใช้อย่างเต็มที่ แต่ทุกวันนี้ท่อแก๊สของเรามาเนี่ยนะเริ่มที่จะ มีความคิดที่จะต่อท่อเข้ามาในประเทศเรา NGO ในพื้นที่ต้องออกมาต่อต้านโอ้โหจะเป็นอันตรายจะตายกันให้ได้นะจะเกิดแก๊สรั่วอะไรต่ออะไร จะตายกันทั้ง หมู่บ้านทั้งจังหวัดเนี่ยว่ากันขนาดนี้ นี่ล่วงเลยมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะฮะ เราต้องมีขบวนการลักลอบน้ำมันเข้าจากมาเลยแปลว่าอะไรนะคุณเพียงดิน
อืม
ผมไม่เคยเห็นมีคนไหนออกมาพูดเลยแต่กลับกลายว่าเป็นความผิดของทักษิณที่ปกปิด
<laughs>
จริงๆนะนู่นไอ้นู่นไอ้หน้าพลาสติกเนี่ยนั่งรถเข็น ก็ไม่เห็นกล้าที่จะพูดเลยไอ้คนที่ออกมากล้าที่จะด่าทักษิณได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ไม่ว่ากัน ก็ต้องขอ เอาประวัติศาสตร์เนี่ยมาพูดกันสักนิดหนึ่ง นะฮะให้เกิดความเข้าใจ ผมไม่ปรารถนาที่จะมาวอลแวร์หรือว่าปะทะคารมด้วย นะฮะ ไอ้การที่ คุณ เรียกคุณทักษิณว่ากลุ่มทุนผูกขาดสวามิภักดิ์ นี่เป็นการ วิพากษ์ ด้วยไมตรี ด้วยความประสงค์ด้วยเจตนาดี ไม่ใช่นี่เป็นการโจมตีเลยนะ คุณกลุ่มทุนผูกขาดเนี่ยผมมองดูได้มันไม่ใช่อยู่ที่สัมปทาน คุณทักษิณเองก็ไม่ใช่เป็นผู้กำหนดเนี่ยในเงื่อนไขของสัมปทานขึ้นมา สัมปทานคุณต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะ มันมีโครงการใหญ่ๆเนี่ยที่รัฐบาลเนี่ย ไม่ต้องการลงทุนอาจจะสืบเนื่องจากงบประมาณไม่พอ อาจจะสืบเนื่องจากไม่ต้องการมีอัตราเสี่ยง เขาก็เลยประกาศเนี่ยให้พี่น้องประชาชน นะ ว่าใครสนใจที่จะทำธุรกิจนั้นๆที่ รัฐบาลมีนโยบายจะทำ ก็ให้มา ยื่นเสนอผลประโยชน์ให้รัฐบาล กลุ่มธุรกิจไหนเนี่ยที่เขายื่นเสนอให้มากกลุ่มนั้นก็ได้ไปอย่างนี้เขาเรียกสัมปทาน
ครับ
นะฮะก็สัมปทานก็มีทั้ง ทางด่วนนะฮะเขาก็ลงทุน เนี่ย เต็มโครงการให้แต่เขาเก็บเกี่ยวจากค่าผ่านด่านเห็นไหม ไอโครงการรถไฟฟ้านี่ล้วนแล้วแต่เป็นสัมปทานนี่คุณทักษิณได้สัมปทานดาวเทียม นะฮะสัมปทานนี่ก็คือเป็นเงื่อนไขหนึ่ง กำหนดขึ้นโดยรัฐบาลนั้นๆถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ว่าโอ้นี่กลายเป็นว่า กลุ่มผูกขาดสวามิภักดิ์อะไรต่ออะไรก็ว่า ต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่าไอ้ผูกขาดจริงๆแล้วนู่น เอากระป๋อนใหญ่แล้วละ ไม่ว่าธุรกิจใดเนี่ยต้องให้ ถือครองหุ้นนะฮะ เขาต้อง ทุกนักธุรกิจแนวหน้าในประเทศไทยเนี่ย200-300 บริษัท จำเป็นที่จะต้อง ให้หุ้นกับ สถาบันพระมหากษัตริย์ไปถือครอง ผ่านไปทางทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยมันเพราะอะไร นั่นแหละคือการผูกขาดมึงอยากจะหากินในประเทศนี้มึงต้อง จ่ายค่าคุ้มครอง ไปเข้าแถวเดินเข้าไปเนี่ย ไปถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลเนี่ยหลังจากได้ทุนได้หุ้นแล้วเนี่ยคุณยังให้องคมนตรีให้คนใกล้ชิดไป เป่าล้อว่ามีโครงการนู้นโครงการนี้ 4,000 กว่าโครงการ แต่ละโครงการเนี่ย ก็คือการเรียกค่าคุ้มครองนั่นเองอย่างนี้เสียก็เรียกว่าผูกขาด เพราะฉะนั้นสัมปทานเนี่ย คุณอาจ จะเรียกได้ว่าผูกขาดแต่เขามีเทอมมีระยะ30 ปี 50 ปีก็ว่าไปคุณโจมตีทักษิณได้อยู่คนเดียว นะแต่กลุ่มรถไฟฟ้าเนี่ย สัมปทานยังเหลืออีก17 ปีเลยประชาธิปัตย์ขึ้นมาต่อให้30 ปีอย่างนี้ไม่เห็นพูดถึงเลย ใช่ไหม
อืม
คุณเพียงเด่นนะสัมปทานนี่ผม ผูกขาดนี่ผมยังรวมไปถึงไอ้พวก ลิขสิทธิ์นะ ที่เรียกว่าไอ้
ครับ
copyright อะไรแบบ แต่อันนั้นเป็นการผูกขาดเนี่ยนะที่ผมเห็นด้วยนะ
ครับ
ผมเห็นด้วยว่าเขาต้นคิดเนี่ย
ครับ
เขาคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ที่เป็นปัญ